โขละมันเป็นภาษาทมิฬ และมันส่งมาที่ราชอาณาจักรกัมพูชาเขมร เพราะฉะนั้นเขมรเขาก็เรียกโขละ ละครเนี่ยเป็นภาษามาลายู ภาษามาลายูก็ใช้คำว่าเลกอง เลกองเลกองเนี่ยหมายถึงละครคำว่าละครเนี่ยมันก็ผ่านมาทางราชอาณาจักรกัมพูชา ในราชสำนักกัมพูชาเขาเรียกการแสดงโขนว่าละโคนโขละ ละโคนละครเนี่ยเขาออกเสียงละโคนและโคละโคละ และเรารับมาทั้งคำว่าละครและก็ทั้งโขนเราจะรับมาแบบไหนมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยผมไม่ผมไม่รู้หรอก แต่ผมได้เขียนไปแล้วว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยมันเป็น อาณาจักรหรือรัฐที่พูดภาษาเขมรพระเจ้าแผ่นดินพูดภาษาเขมรมาจากรัฐละโวละโวคือลพบุรีอ่ะ ที่เราเรียกกันว่าขอมอ่ะเขาเป็นขอมเพราะฉะนั้นอยุธยาทั้งหมดเนี่ยมันพูดภาษาขอม คำว่าขอมเนี่ยเป็นคำที่ใช้เฉพาะ เรียกคนที่พูดภาษาเขมรในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเขมรไม่รู้จักขอมแต่เราเนี่ยไปเรียกเขมรว่าขอมด้วย เพราะฉะนั้นไอ้โขนละครเนี่ยมันก็อยู่ในราชสำนักเขมรมาตั้งแต่อยุธยาตอนต้นน่ะ ตั้งแต่อยุธยายังพูดภาษาเขมรน่ะ ลดฐานะไอ้พวกเขมรไปอยู่ที่อื่นปั๊บก็เอาไอ้การแสดงจากเดิมเป็นของเขมรมันก็เป็นของราชอาณาจักรสยามไปเองอ่ะ นี่ไงเรื่องมันแค่นี้